กึ้งเฉลิมชัยฉลองวันเกิดอบอุ่น มีนักร้องสาวคนดังปลอมเป็นแป๊ะยิ้มเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดครบรอบ 43 ปีอย่างอบอุ่นสุดๆ สำหรับผู้บริหารค่ายเพลงคนดังอย่างกึ้งเฉลิมชัยในอินสตาแกรมของกึ้งได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมแคปชั่น Happy Birthday to me 43 แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ทุกคนส่งมาให้นะครับ ขอให้พรดีๆส่งกลับคืนสู่ทุกคน มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณทุกการเซอร์ไพรส์เค้กทุกก้อนของขวัญทุกชิ้นที่ส่งมาครับ ทีมงานที่นี่ .com ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ และล่าสุดน้องเอลลี่ได้ทำการเซอร์ไพรส์ปลอมตัวเป็นแปะยิ้ม ทีมเชิดสิงโตขณะที่กึ้งเฉลิมชัยทำบุญศาลเจ้าแม่ทับทิม โดยโพสต์ระบุว่าขอบคุณน้องเอลลี่และทีมงาน 411 Music มาช่วยกันเซอร์ไพรส์เฮียกึ้ง และบอสใหญ่ของพวกเราได้สำเร็จ ขอให้เฮียกึ้งมีความสุขมากๆนะครับปลอเอลลี่หนูเป็นแปะยิ้มเวอร์ชันที่สวยมาก